สวัสดีครับ ช่องพี่พรพาเที่ยวพากินเที่ยว วันนี้จะมาชม พื้นที่ รอบสวนนะครับ รอบนานะครับ รอบที่นา ซึ่งยัง บางส่วนก็ ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ฤดูแล้ง ความเขียวขจียังมีนะครับ ปกติฤดูแล้งที่ไหนมันก็ต้องแล้งใช่ไหมครับ ใบไม้ก็จะผลัดมีแต่แดง ต้นไม้ก็จะแดงฉานนะครับ แต่ที่นี่เขียวขจี แล้วก็มีนก หลายชนิดนะครับ หลากหลายชนิด มีต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่ ธรรมชาตินะครับไผ่ป่า น้ำเยอะมากครับ ชาวบ้านหาหน่อไม้นะครับจะมาหาหน่อไม้ อันนี้ต้นยูคานะครับเพิ่งตัดไปนะครับ แตกยอดออกมาใหม่นะครับ แตกกิ่งก้านสาขาออกมาใหม่ อันนี้ส่วนล่างส่วนที่เป็นที่นานะครับ ที่ของสวนเราเองนะครับ ที่ทำนานะครับ อันนี้ก็เป็นที่ว่างนะครับ ฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูทำนา มันก็จะว่างเปล่านะครับ อีก2 เดือนข้างหน้าก็จะ เข้าโหมดของ การทำนานะครับ อันนี้ที่นาของ เพื่อนบ้านนะครับ ส่วนนี้ก็ จะเป็น เขตชลประทานนะครับ ที่ จะทำ คลองส่งน้ำมาถึงนี่ครับ ลงไปถึงเขื่อนนะครับ อาณาเขตครับ เห็นป้ายแดงๆไหมครับ ติดห้องน้ำเลยครับ เขตมัน เขตถึงห้องน้ำเลยครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลยครับ ตามทางขึ้นไปเลย ด้านซ้ายมือ ก็คือที่นานะครับ ที่นาของสวน นะครับโซนที่ทำนา นกใหญ่ครับนกใหญ่นกใหญ่ครับ บินไปแล้วครับ อันนี้คือน้ำขังนะครับฝนตกเมื่อเช้า มีน้ำขังขนาดนี้นะครับ โซนนี้สำหรับทำนานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัว ด้านซ้ายมือก็เป็นป่าครับมาก่อนตอนนี้โดนเบิก โดนบุกเบิกจะเป็น ที่ของชาวบ้านแล้วครับ เขาจะมาอยู่อาศัยแล้วนะครับ ถัดออกไปก็เป็นที่ของญาติพี่น้องเขา ยังเป็นป่าอยู่นะครับ อันนี้ก็ที่นานะครับ นี่มองย้อนกลับไปนะครับ เป็นถนนที่สวยนะครับ ถึงจะเป็นถนนลูกรัง แต่ธรรมชาติสองข้างสวย ครับต้นยูคาสูงชะลูดเลยครับ อันนี้ต้นไผ่ครับ เห็นนกมาจับอยู่ครับที่นี่ นี่ที่ไหนครับ โอ้ไปโน่นแล้วครับ นกใหญ่ อันนี้คือที่นานะครับที่นาว่างเปล่าครับช่วงนี้ อีกเดือนหน้าครับ ก็เริ่มมาไถพรวนแล้วไถดะแล้ว นี่สวนยางครับ รอบๆคือสวนยาง สวนยางชาวบ้านนะครับ นี่ป่านะครับจะเป็นป่านะครับ นี่สวนยางครับช่วงนี้เขาหยุดกรีดนะครับ เขาพักลำต้นนะครับ นี่สวนเราครับ เพิ่งปลูกหญ้าครับไปเลี้ยงวัว เพิ่งไถพรวนปลูกหญ้าเลี้ยงวัวครับ อีกประมาณสักเดือนสองเดือนหน้าก็หญ้าขึ้นแล้วครับ